พี่หนิงคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องฮุนไดเนาะ
อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกกันว่า เออ พอมันเป็นฮุนไดอ่ะมันก็มีกลิ่นความเป็นฮุนไดนะเป็นแบรนด์เกาหลีอะค่อนข้างชัดเจน
อืม อืม
พอนึกไปมันก็เหมือนไปเห็นพวกแบรนด์อื่นๆด้วยนะหมายถึงแบบว่า จากเอเชียด้วยกันจากยุโรปหรือจากอเมริกาอะไรเงี้ย
อืม
ทีเนี้ย ผมอยากรู้ว่าแบบ เออเขามีแนวคิดไหมแนวคิดการทำรถของแต่ละประเทศหรือแต่ละแบรนด์ว่าแบบเขาจะออกแบบรถมายังไงตอบสนองยังไงอะไรเงี้ย
มีมีมีจริงๆพอเราไล่ดูจริงๆนะ ขอเริ่มที่แบรนด์ญี่ปุ่นก่อนแล้วกัน
อืม
เอ่อแบรนด์ญี่ปุ่นเวลาพี่ไปคุยด้วยแต่ละคนอะแต่ละเจ้าอะนะเขาจะพูดถึงแบบเรื่อง reliability เรื่อง durability ความทนทาน ความเสถียรภาพ
ทนทนทานใช้งานยาว
ใช่
ราคาจับต้องได้
ใช่ เพราะนั้นจะเห็นว่า รถของเขาอาจจะดูเทคโนโลยีไม่สูง
อืม
แต่ว่า เน้นไปที่เรื่องของการซ่อมบำรุงที่ง่าย ใช้ระยะยาว พอเราไม่ได้อัดเซ็นเซอร์ เราไม่ได้อัดอ่าระบบคอมพิวเตอร์สูงมากนักอ่ะ มันก็จะมีการใช้งานที่ค่อนข้างถึกทนมากกว่าอย่างที่เห็นว่า
อือฮึ
อ่าเครื่องยนต์อ่ะ มันเป็นเรื่องของ mechanic อ่ะ อย่างรถสามสิบปีที่แล้วอ่ะ ความเป็น mechanic อ่ะ เราถอดมาเป็นชิ้นๆ เรายังซ่อมกลับมาประกอบย้อน reverse engineering ซ่อมได้
ใช่
พอเป็นรถใหม่ๆ มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มากๆอ่ะ คืออุปกรณ์มันเสีย ทำไม่ได้ โยนทิ้ง
อ่า
เปลี่ยนเท่านั้น อืม
สังเกตได้ก็ตั้งแต่เริ่มมีไอ้เรื่องหัวฉีดนะกล่องอี
อืม
ซี ยู เนี่ย
อ่าใช่ใช่
เพราะเมื่อก่อนเป็นคาบูก็ถอดซ่อมถอดซ่อม
ใช่ใช่ใช่หัวฉีดตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว อย่างนั้นก็ได้แค่ล้างล้างปุ๊บก็เสียเลยปันเข้าไป ใช่ ก็ทำให้เราเห็นภาพที่มันกว้างขึ้นทั้งหมด เดี๋ยวจะลองไล่ให้ดูแล้วกันเนาะ อ่า อย่างวันเนี้ยถ้ารถญี่ปุ่นเองอยากได้สมรรถที่สูงขึ้นอ่ะเขาก็ต้องยอมยอมที่แบบเหมือนอัดเทคโนโลยีเข้ามา อย่างเช่นระบบไฮบริดระบบเซนเซอร์
อืม
หรือว่า พูดถึงไปที่ตัวกระบะ อย่างกระบะไททันอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยวันนี้เรายอมรับว่ากระบะ ตัวของญี่ปุ่นเองกระบะไททันดูมีสมรรถที่สูงกว่าในเพื่อนๆญี่ปุ่นด้วยกันเอง แต่เขาก็พูดเลยว่าเขาล็อกกล่อง อี ซี ยู ไว้อ่ะคือ
อ่า
คือกล่อง อี ซี ยู ก็จากที่มันเป็น mapping ก็กลายเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่สามารถแบบไปไปทำอะไรไปจูนได้เองแล้ว
อืม
ก็จะเห็นว่า เออ พอมัน ใส่ความอิเล็กทริกเข้ามา เห็นความ
ยุ่งยากละทีนี้
ยุ่งยากขึ้นนิดนึง แต่เขาก็พยายาม weight น้ำหนักนะ เรื่องของความแบบ ทนทานกับในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ให้มันแบบผสมผสานกันได้ยังไปได้ต่อยังได้ยังได้ในระยะยาวได้ วันนี้ก็เราถึงเห็นระบบไฮบริดที่แบตเตอรี่ไม่เยอะ เพราะพี่เคยถามคุยกับเขาว่าทำไมแบบเราไม่มองว่าการที่เราใส่ไฮบริดแบตเตอรี่มาแค่หนึ่งกิโลวัตต์กว่าถึงสามกิโลวัตต์เนี่ยทำไมเราไม่ลองอัดไปสักเจ็ดกิโลวัตต์ห้ากิโลวัตต์แบบให้ใช้แอร์ใช้นู่นใช้นี่เขาบอกว่ามีมากเกินไปก็เปลือง
อืม
รวมถึงกับราคาซ่อมราคาเปลี่ยนก็แพง มันประโยชน์ที่จะได้มันน้อยอ่ะ
ต้นทุนสูงอีกพารถราคาขึ้นอีก
ใช่ ยิ่งแบตยิ่งแบตเยอะมันก็มีความเสี่ยงของมันอีกอันตรายเรื่องของอ่าความอันตรายของแบต
อืม
การระเบิดการเสีย พอแบตแค่หนึ่งกิโลวัตต์ถึงสามกิโลวัตต์อ่ะ มันจัดการได้ง่ายมันไม่ใช้ซอสที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับแบตเยอะมาก เอามาเสริมสมรรถนะในของเครื่องยนต์ที่มันดีอยู่แล้วอย่างที่พูดกัน มันทำให้แบบ เหมือนเป็นการได้เครื่องยนต์ไปให้แบบระดับสูงขึ้นแล้วก็มีประโยชน์กำลังดีประมาณหนึ่ง
ซึ่งอันเนี้ยแบบหลายๆค่าย
อืม
ทางฝั่งยุโรปก็ใช้นะพวกซูเปอร์คาร์อะไรเงี้ย
อืมใช่
ก็เหมือนเอาแบตมาช่วย drive เครื่องยนต์
อืมอืมอืมพอมองไปทางจีน
อ่า
โอ้ไม่ต้องพูดถึงวันนี้เราเห็นจีนราคาสี่ห้าแสน option จัดเต็มเหนือรถญี่ปุ่นราคาแปดแสนเก้าแสนได้เลย
เรียกว่าอัดอัดเต็มข้อเลยล่ะ
อัดเต็มข้อแบบ
ราคาถูกจัด
อืมจีนมักจะได้ไปทางที่แบบ ความหวือหวาความเทคโนโลยีผมใส่หมดโอ้โหประเทศจีนเดี๋ยวนี้ไปดูมองได้เลยเมืองเขาแบบใส่ไฟคือไฟทั้งเมืองก็ไฟเต้นระบำได้เทคโนโลยีขั้นสูงแบบใส่มาแต่ถามว่าเรื่องความทนทานในเรื่องของสต็อกอะไร แทบจะแบบไม่ค่อยให้ความสำคัญนะเขาเน้นไปที่ผลิตจำนวน volume เน้นการขาย เน้น option ที่มันน่าใช้งานแล้วก็อัดอัดมาให้รู้สึกคุ้มค่าแต่ถามว่าใช้นานไหม ไม่
feel เหมือนมือถือ
อืม
ออกบ่อยออกถี่เหมือนใช้แล้วทิ้งอันนี้ก็ใช้ไปพังก็ก็ซื้อใหม่สิรถฉันถูก
ใช่ใช่เอออารมณ์นั้นเลยถ้าเป็นมือถือนี่เขาแบบให้เปลี่ยนเครื่องเลยอ่ะมา
ใช่ไหม
turn มาเครื่องใหม่ไปเลยอ่ะเออคือเน้นง่ายเน้นถูกอย่างนั้นเลยซึ่งเราเลยทำให้เราเห็นปัญหาของรถจีนหลายๆรุ่นอ่ะ
อืม
ขนาดแม้แต่ตัวจอ infotainment เองอ่ะ ใช้ใช้งานอยู่จอดับ ต่อ Apple ติดมั่งไม่ติดมั่งเขาไม่ได้แคร์เรื่องพวกนั้นแต่เขาบอกว่ามันมีแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันจะเสถียรในการต่อได้ดีขนาดนั้น หรือเรื่องรวมถึง option ที่แบบโหระดับอัตโนมัติบอกเลเวลสอง plus เฮ้ยผมมีอ่ะญี่ปุ่นยังแค่หนึ่งเอง
กู กูมีไว้ก่อนล่ะแต่ว่ามันแม่นแค่ไหนกูไม่รู้ล่ะกูมีไว้ก่อน
มีมีมี เออแต่มันไม่แม่นเนี่ยพี่แบบใช้แล้วแอบกลัวคือ ใช้เองเนี่ย เจอปัญหาของมันที่มันมีความเสถียรสูงไม่ได้อ่ะคือแบบบางทีใช้แล้วเอ้า จะหลุดมีระบบ lane keeping ดันจะหลุดเลนทั้งนั้นน่ะแม่งก็ไปตีเลนหรือใช้ใช้ไปเบรกเบรกเองมีเบรกอัตโนมัติจะมีเบรกเอง
อืม วันนี้อันตรายนะ
ก็ใช่ไง
เบรกเองโคตรอันตรายเลยนะ
ก็นี่ไงเขาก็เลยถึงเป็นข้อถกเถียงกันถึงปัจจุบันว่าแบบเฮ้ยคุณมี option มาแบบมหาศาลเลยแต่แบบ มันใช้แล้วมันดูแบบ ไม่เสถียรน่ะมันเลยแอบน่ากลัว
อืม
วันนี้เหมือนกันพอเราไปคุยกับ Ford มาล่าสุดแบบเออเข้าใจว่า Ford แบบโหรถสมรรถนะสูงสมรรถนะดีนู่นนี่นั่นอเมริกันดูแชร์ดูแฟร์ถ้าพูดถึงเรื่องของการซ่อมเขาก็วาง calculate ในการซ่อมเปิดค่าอะไรเปิดให้คำนวณค่าซ่อมค่าบำรุงก่อนที่จะไปดูรถ เฮ้ยแฟร์แบบอเมริกันรถแล้วก็เวลาคุยกันรถผมสมรรถนะสูงนะสูงใช่สูงจริงจริงๆก็ถ้าเทียบกับ Ford สมรรถนะสูงก็คือเหมือนเห็นกระบะ
อืม
กระบะก็คือสมรรถนะสูงความแรงแบบเต็มที่เลยรถยนต์รถเก๋งเขา สมรรถนะสูง แต่ว่าก็มีอายุการใช้งานที่ไม่ได้มองระยะยาวขนาดเท่าญี่ปุ่น แต่
แต่ก็ไม่ได้สั้นเท่าจีนนะ
อ่าใช่แต่ก็ไม่ได้สั้นคือยังมีความ rely มีความแบบเออเรื่องของเออเสถียรภาพของการใช้งานอยู่
สมเหตุสมผลหน่อย
แต่ว่ามันไม่ได้มีความทนทานที่ยาวนานเท่าญี่ปุ่น คือแบบขอผมขอรถผมประมาณอยู่ห้าปีแล้วกันหกปีแล้วกันเจ็ดปีแล้วกัน แต่ถ้าคุณแบบอยากใช้ระยะยาว ผมวางอะไหล่ให้ซ่อมนะ
อ่า
นี่คือแบบคำพูดแบบอเมริกันออกมาแล้วอะเออก็ก็ทำให้เห็นภาพอ๋อนี่เขาวางแบบวัสดุสูงประมาณหนึ่งแล้วก็ใช้ได้ระยะหนึ่ง แล้วก็มีวางอะไหล่ให้ซ่อม แต่มันต้องยอมรับว่ามันเสียก็เสีย
อืม
เลือกอยากเลือกของดีมีไอ้นี่ซ่อมไปเสีย
เขาก็เลยทำไอ้โปรแกรม Calculate เนี่ยมาตอบโจทย์นะว่าแบบอันนี้เสียเข้าไปเช็คซิเท่าไหร่
อืม
จะได้เตรียมความพร้อมด้วย
อืมวันนี้มาอีกแบรนด์หนึ่งคืออย่างแบรนด์เกาหลี พอเราเห็นแบรนด์เกาหลีเข้ามาเนี่ย
อ่า
มีฮุนไดมีเกียร์ฮุนไดกับเกียร์จริงๆก็เหมือนเกือบจะเป็นบริษัทเดียวกันแหละเขาเขาเป็นแบบเกียร์เป็นบริษัทลูกของฮุนไดบริษัทแม่ละก็จะมี feeling การออกแบบ ซึ่งพี่ว่าฮุนไดหลังๆ หรือว่าแบรนด์เกาหลีออกมา เน้นเรื่องของการออกแบบได้ดีมากๆรถหลายๆรุ่นเวลาเขาพูดถึงเรื่องของการออกแบบหรือเรื่อง passion ของรถนะเฮ้ยเขาเล่าได้ดีมากเลยนะ
อืม
คือแบบ ญี่ปุ่นจะไม่เล่าดีไซน์แบบขนาดเนี้ย แต่เกาหลีเนี่ยโหจะพูดถึงเรื่องของดีไซน์นู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็สำหรับพี่เกาหลีก็จะมีแบบธีมการออกแบบอารมณ์ของรถที่แตกต่างกับทุกแบรนด์จริงๆ ถ้าเราไปดูเรื่อง resource ข้างในเรื่องของ content ภายในรถเองอะพูดถึงจอตรงกลางระบบ infotainment ภายในรถของเกาหลีก็จะแตกต่างกับทุกแบรนด์หมดเลย พี่จำได้เลยว่าอย่างแบรนด์เกาหลีอ่ะเขาแบบชอบความแบบสุนทรีความ nature เชื่อไหมตัวข้างในเองอ่ะถ้าคุณไม่เปิดเพลงอ่ะมีเสียงธรรมชาติ เสียงน้ำตก
อ๋อ
เสียง เสียงจิ้งหรีดให้อ่ะวีวีเสียงแม่ป่าคือแบบสร้างบรรยากาศในการขับให้เอ่อในเรื่องความเสถียรภาพเขาก็พยายามวางในเรื่องแบบสูงนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้สูงเท่ากับตัวอเมริกัน
อือฮึ
แต่ว่าอาจจะดูวางให้เหนือกว่าญี่ปุ่นนิดเล็กน้อย ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็ใส่ option บางอย่างที่มันดูคุ้มค่า แบบเหมือนพยายามเจาะตลาดในสิ่งที่ญี่ปุ่นไม่มี รถอเมริกันไม่มี
ถ้ามองนะยุคเนี้ยผมว่าสู้ไหวนะ
ไหวไหวไหว
แบรนด์เกาหลีอะถ้าเหมือนเมื่อก่อนนะสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะโดนญี่ปุ่นขาดเลยนะ
ใช่ ก็ตอนนี้เขาพยายามคงเร่งเรื่องของความเชื่อมั่นในการใช้งานแล้วก็เรื่องของศูนย์บริการแหละ ต้องยอมรับเข้ามาใหม่ที่สุดเผลอๆมาหลังจากจีนอีก เพราะว่าหลังจากที่จีนเข้ามาเนี่ย
ก็เลยเริ่มกลับมานะเริ่มกลับมาทำอะไรนะไอออนิกห้าไอออนิกหกสตาร์เกเซอร์
เกาหลีถึงตามมา ใช่ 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 เขาก็เริ่มพยายามพยายามวางรถตำแหน่งรถที่น่าใช้ดูมีสมรรถนะที่ดีกว่า แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ค่อนข้างคุ้มค่า แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการลงทุนการทำศูนย์หรือการทำอะไรเนี่ย ต้องยอมรับว่าแบบก็ยังดูด้อยกว่าแบรนด์ที่เขาทำมานานแล้ว อืม ใน feeling ต่างๆเนี่ยอย่างเห็นอย่างเช่น พวกระบบความปลอดภัย ตัวจอเวลาเปิดเปิดเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ ของแบรนด์เกาหลีมักจะเป็นเป็นจอดิจิตอลเหมือนกันคือแบบเปิดไฟเลี้ยวตีปุ๊บมีภาพโชว์โชว์ขึ้นมาที่จอให้เราเฮ้ยเหมือนการลดจุดบอดของสายตาปกติถ้าเรามอง
อืม
ไปที่กระจกมองข้างอ่ะมันจะมีจุดบอดอ่ะ
มันจะมีจุดบอดอยู่
เออมันมันมองไม่เห็นอ่ะอย่างมอเตอร์ไซค์มา อยู่ข้างๆบางทีมันมันเลย
จังหวะข้างเลยอ่ะ
เออแต่ถ้าเป็นกล้องอ่ะมันเป็นเลนที่กว้างมากมันทำให้เราเห็นแบบไปถึงค่อนข้างแบบไม่เหลือแล้วอ่ะ ไอ้สิ่งพวกนี้เขาก็มาวางใส่ให้แล้วก็ทำเหมือนพัฒนาได้ดีด้วย คือใช้งานได้ค่อนข้างเสถียรและคุ้มค่าดี
อืม
หรือแม้แต่ระบบพวก เอ ดี เอ เอส ระบบช่วยการขับขี่พี่ของเราของเกาหลีเฮ้ยกับเกาหลีกับญี่ปุ่นมาตรฐานสูงใกล้ใกล้เคียงกันเลยต่อให้จะเป็นเลเวลหนึ่งเหมือนกันนะแต่เรื่องของการ control ในเรื่องของ Adaptive Cruise ช่วยเข้าเลนที่พี่ว่าเนียนเท่าญี่ปุ่นแต่จีนนี่โอ้โหมีแต่ใช้งานรู้สึกแบบไม่ได้รถยุโรปก็ไม่ต้องพูดถึงเขาก็แบบเน้นในเรื่องของความหรูหราในความพรีเมียมความสร้างแบรนด์ให้มันแบบ
อืม
จับต้องเราคือเราเห็นแบรนด์ยุโรปที่เราก็รู้สึกว่าเออมันดูหรูดีเนาะมันดีเนาะมันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
ดูคลาสมันสูงดีอ่ะซึ่งมันก็เป็นอารมณ์แบบนั้นอ่ะแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะยุบยับเหมือนฟอร์ดที่บอกแต่ว่า
ยากจริง
ยุบยับมากกว่าฟอร์ดอีกเพราะสนะเขาก็จะเหนือกว่าถ้าไปสังเกตว่ารถโหเริ่มต้นของเขา
ใช่
entry level อ่ะ
ฟอร์ดเขาก็จะยุบยับแต่แบบออกดิบๆหน่อยนะสไตล์อเมริกันอันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์หรูไปเลยของยุโรป
อ่า ใช่ใช่ อืม sensitive มากหน่อย แบบมาช่วงล่างปรับถุงลมก็มีปรับความอ่าความแข็งความหนืดก็มี
ลิฟต์หน้าบางคันนั้นบางรุ่นลิฟต์หน้าได้ด้วย
ใช่ใช่เปิดกระจังหน้าได้ไม่เปิดกระจังหน้าได้แต่บางทีเดี๋ยวก็พักเดี๋ยวพังเสียเซ็นเซอร์นู่นเซ็นเซอร์นั่นนี่
โอ้ยเจอ อะไรก็จะเจ๋งมาจากไหนนะเจอถนนเจออากาศบ้านเรานะ
อืมแต่ยอมรับไหมล่ะว่าสมาร์ทเขาสูงจริงยิ่งเป็น Mercedes-Benz เป็น บี เอ็ม
โอ้แน่นอน
สมมุติถ้าเป็นเครื่องดีเซลเขาโหเล่นระดับยี่สิบกิโลเมตร ยี่สิบกิโลลิตรบวกๆแน่นอนอ่ะนี่คือดีเซลนะถ้าเบนซินนี่ก็แบบแตะยี่สิบก็มียิ่ง plug-in นี่ไม่ต้องพูดถึงไปไกลแต่ว่ามันก็ sensitive ความ sensitive มันสูงอ่ะด้วยความที่แบบ อาจจะเจอความทรหด ถนนของประเทศไทยอ่ะทำให้เซนเซนเซอร์ที่เขาว่า test มาดีหรือว่าแบบ
ปรับเซียนหมดอ่ะ
เออมาเจอประเทศไทยเจอความร้อนสูงเจอความชื้นสูงเจอถนนประเทศไทยสักพักแคกแคกแป้งไฟขึ้น
จริง จริง
อ่ะอันนี้ก็จะให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆแล้วกันระหว่างแบบ วิธีคิด การออกแบบมันก็สะท้อนออกมาเห็นเป็นรถเป็น product ที่เราเห็นเนี่ยนะก็สำหรับพี่ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ
โอเค